ซุปหน่อไม้จ้า กำลังสุกค่ะ ฝีมือสาวลุยบันเทิง
เอาไม่ช้าไม่ช้าบ่
ห้องขึ้นมาเนี่ย นี่พี่น้อง
แม่ปุ่งมาอยู่
ขอโทษฮะ
แม่ปุ่งมาอยู่
บ่บ่มาจ้ะซื้อปลาหมึกกันเนอกคนละร้อย
โอ้ยหาสลัดเร็วฮะโทรปลาหมึกมา
มันก็กินหน่อยเดียวหนึ่งน่ะ
เอากินเลยเดียวนะ
อันอัน
อิ่มแล้ว
สามไม่ร้อยเขาให้
เอามา
เสร็จเลยพี่น้องพากันกินเลยจ้ะ
ข้าวเจ้าก็มี
ไปกินกันเลยจ้ะเสร็จเรียบร้อยจ้า
เอามามาข้าวเจ้านะลุย
บ๊ายบายจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อืม
กดติดตามช่องแล๊กชี้ ชาแนลด้วยค่ะ
กระดิ่งต้อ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 ง
กดกระดิ่งเลยนะคะ
บ๊ายบาย ให้ทองอืดนะกินข้าวเหนียวที่เขาปลูก
มามา
นี่มันเช้าเราจะกินเบิ่งป้าจะเป็นแต่แซ่บเลยนะ พร้อมทีมงานพี่น้องมาเลยนะ
มาแม่อ่ะเว้ย
ยับเขายับเขา
อิ่มเลยอิ่มเดียวละ
เขาเลยหมูบัว
แกะไปส่วนมา
โอ้ยน้องเขาไม่ได้ว่าว่าที่อันนี้เลี้ยงเนาะ
เออ
ยังยางมาแล้วนี่
เพราะว่า จนนั่นก็แห้ง
ยางมาแล้วสิหอมมึงนะมีหัวสิงไข่บ่มี เออกูจะยางไปเอาหัวสิงไข่กับอันนั้นเลย ชุบอยู่พุ่นเลยกว่าว่ากินแล้ว